ดอลลาร์ ดอลลาร์ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ตัวอื่นแม่เรียกเข้าบ้านเข้าหมดทุกตัว เหลือเองคนเดียวเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเข้า พอออกมาดู อีกแล้ว นี่ปลาตัวที่สองแล้ว มันช่วยน้องออกมาจากน้ำเหรอ คาบเขาออกมาจากน้ำแล้วมันนอนเฝ้าเขา แล้วก็หวงใครเข้าใกล้ก็ไม่ได้ แล้วเขาก็ตายอ่ะ สองตัวแล้วนะ ตอนแรกไม่รู้ว่าใครนะ นี่หลักฐานเลย ทำยังไงดีกับมัน แจ็ค มันต้องโดนตีไหม แล้วมันห่วงมาก อุ๊ย แมวมาพอดี แมวมาพอดีเลย เงียบ แมวตัวนี้มันก็จะมาหาอยู่เรื่อยๆ อันเนี้ยใครคาบมา ใครคาบมา ดอลลาร์ทำวันหลังทำอย่างนี้ไม่ได้นะ พอตีแล้วนอนทันที วันหลังทำอย่างนี้ไม่ได้นะ นี่ฝีมือใคร สงสารเขาอะ เนี่ย สองตัวแล้วนะ เมื่อวานนี้ไม่รู้ว่าใครทำ หืม นี่ตัวที่สองแล้วนะ จะใครอะ นอนเฝ้าปลาขนาดนี้จะใครอะ ตัวอื่นเขาเข้าบ้านกันหมดเวลาเรียก นี่ดื้อที่สุดในพี่ในน้องไม่รู้มันดื้อใคร โน้ทำอะไรอะ นี่ปลาใคร นี่ปลาใคร ไอ้ดอลลาร์นี่นะ เนี่ยเห็นไหม ดอลลาร์ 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 เนี่ย ถ้าวันหลังคาบปลา คาบปลาแม่จะตีอีกนะ หือ ถ้าวันหลัง ดอลลาร์คาบปลาออกอ่างมาอย่าง แม่จะตี เข้าใจไหม เข้าใจไหม ดอลลาร์จะต้องโดนตี เขาตายเลย ไปคาบปลาออกมาทำไม สองตัวแล้ว เดี๋ยวนะมึงนะ เขาอยู่ของเขามาไม่รู้กี่ปี